ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายในครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายน 2568 นะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมด ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย กวางขอไพ่มาก่อน1ใบนะคะ ใบแรกเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ดูแล้วคนนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์เลยเนาะ โปรไฟล์ดีนะคะ เป็นคนดูเงียบสุขุมรอบคอบนะคะนะมาดูกันต่อ มีไพ่5ถ้วยนะคะ แต่ก็น่าจะทะเลาะกันบ่อยค่ะนะทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆนะคะ เรื่องที่แบบมันผ่านมาแล้วอาจจะปี2ปีด้วยซ้ำหรืออาจจะเดือน2เดือนนะคะ แล้วก็หยิบยกมาพูดกันใหม่นะคะ อาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้ หรือจะเป็นฝั่งเขาก็ได้ที่แบบพูดเรื่องนี้ไม่เลิกสักทีนะคะนะทำให้ ต่างคนต่างคิดมาก คิดเยอะคิดแยะกันไปนะคะไพ่5ถ้วยมันเป็นไพ่ของการไม่ปล่อยวางด้วยแหละค่ะนะก็อาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องของคนเก่าๆก็ได้นะคะนะคนเก่าๆของใครสักคนนึงนะคะที่ยังเข้ามาวอแวร์ทำให้คุณหงุดหงิดใจงุนง่านใจแบบนี้นะคะ นะ หรือบางทีคุณอาจจะไปรู้มาว่าเขาอาจจะกลับไปคุยกับคนนั้นนะคะหรือว่ายังเก็บของเก่าๆของคนเก่าเอาไว้มันก็ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจพอไปถามก็ไม่ได้คำตอบอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นไพ่5ถ้วยนั่นหมายถึงการปล่อยวางค่ะนะคะบางทีเราก็อาจจะต้องปล่อยวางในเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆนะคะบางทีว่าเขาคนนี้ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับคนเก่าๆอีกแล้วนะคะนะพยายามที่จะมองไปข้างหน้าและก็มองในปัจจุบันนะคะ นะมองในความรู้สึกที่เหลืออยู่ค่ะอย่าไปมองในความรู้สึกที่มันเคยแตก ร้าวอะไรไปนะคะ ต่อมาค่ะ10ไม้ค่ะ นะเมื่อกี้ว่าเพิ่งบอกไปเลยนะว่าอย่าไปมองอะไรเรื่องราวเก่าๆนะคะเรื่องราวอะไรที่ทำให้เรารู้สึกหนักอกหนักใจเนี่ยค่ะ ไพ่10ไม้นะคะ ไพ่ที่บ่งบอกว่าเรากำลังแบกรับอะไรอยู่หรือเปล่า นะคะบางทีเรากำลัง แบกรับเรื่องราวของตัวเราเองนะคะเราอยากที่จะเล่าให้เขาฟังแต่ก็ แบบเหมือนชั่งใจอ่ะเล่าไปเขาจะโอเคไหมนะ มีความคิดเยอะคิดมากในตัวเองอะนะคะนะก็ตามสไตล์ของชาวธาตุลมอยู่แล้วนะคะ แต่บางทีค่ะเป็นแฟนกันเป็นคนรักกันกวางคิดว่าการถ่ายทอดในเรื่องราวชีวิตประจำวันบางอย่างเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะจำเป็นอยู่นะเพื่อให้รู้สถานการณ์ของกันและกัน แล้วก็เป็นการพิสูจน์อย่างหนึ่งด้วยค่ะว่าเขาน่ะยังห่วงใยคุณอยู่หรือเปล่านะคะแต่ว่าดูจากไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะกวางคิดว่าเขาคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบนิ่งๆหรือเปล่า นิ่งๆนะคะไม่ค่อยแสดงท่าทีอะไรมันก็อาจจะทำให้คุณกังวลว่าถ้าเราบอกไปแล้วอะเดี๋ยวเขานิ่งอีกเราจะเสียฟอร์มเสียอะไรหรือเปล่าเนอะ แต่ว่าการพูดคุยมันก็สำคัญเนาะ มีไพ่10ไม้ขึ้นมานะคะต่อมาค่ะมีอะไรอีก10เหรียญนะคะ บางคนคบกันเนี่ยนะคะ อาจจะมีบริวาร คนรอบข้างของเขาพ่อแม่พี่ป้าน้าอาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่สนับสนุนเราก็ได้หรือว่าเขาเหล่านั้นน่ะค่ะ นำเรื่องราวที่มันลำบากใจมาให้กับเรา นะคะนะเนี่ยทำให้เรารู้สึกแย่ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่10ถ้วยนะคะโอ้10เหรียญ10ถ้วยเลยจริงๆแล้วกวางคิดว่าคุณสองคนเนี่ย ก็รักกันนะถึงแม้มันจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะมันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อ กันได้อยู่ เหมือนคู่รักทั่วไปนะคะที่มี ปัญหา แต่ก็ พยายามที่เผชิญหน้ากับปัญหานั้นเหล่านั้นแล้วก็พยายามที่จะจับมือไปเดินหน้าต่อไปด้วยกันมันก็น่าจะเป็นปกตินะคะดังนั้นกวางคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยแม้จะเจอเรื่องราวอะไรที่มันหนักหน่วงปวดใจมากมายนะคะ คุณกับเขาก็ยังคงอยู่ด้วยกันคุณก็เป็นกำลังใจให้เขาและเขาก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะทางใดทางหนึ่งเนาะ มาดูต่อ มีไพ่5ดาบแต่ทำไมคุณรู้สึกว่าโดนทอดทิ้งล่ะ คุณรู้สึกโดดเดี่ยวคุณรู้สึกเหงานะคะรู้สึกน้อยใจไปอีกนะคะมีไพ่6ดาบนะ นะคะแล้วก็มีไพ่ Queen of Swords ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ค่ะธาตุลมก็มีราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลค่ะ บางทีเราอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่ขี้ประชดขี้ประชันก็ได้จนเรารู้สึกรำคาญ ไม่รู้ทำไมต้องประชดพูดกันดีๆก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ ยิ่งคบยิ่งห่าง นะคะ ความรู้สึกเขาเรียกว่ากระชุ่มกระชวยความรู้สึกรักอ่อนโยนเนี่ยมันเหมือนลดน้อยแต่มันก็ยังคงเป็นคู่กันอยู่ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ดังนั้นนะเวลาพูดคุยกันนะคะ เราอาจจะดึงตัวตนตอนที่เราเคยเจอเขาแรกๆออกมา ดูหน่อยไหม นะคะนะลองดูเผื่อบรรยากาศมันจะเปลี่ยนไปบรรยากาศมันยังดีขึ้นนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์ดูเนี้ยมันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไปได้ นะคะ7ไม้ค่ะ เหมือนพอกวางพูดไปปุ๊บ ไพ่ หรือข้อความในหัวคุณอ่ะมันก็ตอบออกมาเลยนะคะว่า มันเหนื่อย <laughs> มันเหนื่อยจังเลยอ่ะคุณกวางมันเหนื่อยจังเลยอ่ะไพ่มันเหนื่อย นะพยายามมากๆเลยพยายามที่จะเข้าหาเขาแต่เหมือนเขาก็มีกำแพง ขวางกั้นระหว่างคุณกับเขาอยู่ตลอด เรื่องจุกจิกเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็เอามาเป็นประเด็นนะคะนะเขาอาจจะชอบพูดประชดประชันทำให้คุณแบบรู้สึกแย่นะเสียดแทงใจ นะคะ1ดาบค่ะ แต่ว่าตัวคุณเองนั้นก็พยายามให้โอกาสเขาใช่ไหมคะ1ดาบ หรือไม่ไพ่ก็อาจจะมาเตือนว่าถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อ ไปอย่างราบรื่นเราอาจจะต้องตัด นะคะรับมีดให้คมๆหน่อยเราอาจจะต้องตัดนะคะตัดไอ้เรื่องราวที่มัน toxic ใจ ออกไป แล้วโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน โฟกัสกับความรู้สึกที่เหลือความรู้สึกที่ มันแตกสลายไปแล้วอ่ะมันกู้ไม่ได้แล้วล่ะมันก็ต้องผ่านไป แต่ถ้าเรายอมไปต่อเราก็ต้องเพิ่มพูนความรู้สึกที่มีอยู่ณตอนนี้ให้มันเพิ่มขึ้นไป นะคะนะหรืออีกหนึ่ง step นะคะอีกหนึ่งอย่าง หนึ่งดาบก็อาจจะหมายถึงว่า ถ้าคุณอยากจะตัดกับความสัมพันธ์นี้คุณจะต้องมีความเด็ดเดี่ยวมากๆถึงจะตัดได้ เพราะมันไม่ได้ตัดกันง่ายๆมันมีความผูกพันกันมากๆเลยในคลิปนี้นะคะในคลิปนี้ใน EP นี้มีความผูกพันกันมากๆเลย นะ เหมือนผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะค่ะ ก็ขอดูหน่อยค่ะความสัมพันธ์จะไปทิศทางไหนนะคะจะดีขึ้นได้ไหมหรือว่าให้อยากบอกอะไรเพิ่มเติมก็ให้บอกมานะคะ10ดาบค่ะใบแรกก็10ดาบเลยเนอะรู้สึกเหนื่อยใช่ไหมคะเหนื่อย1ถ้วย เหนื่อยจนอยากที่จะเดินเส้นทางใหม่จนอยากที่จะมีความรักใหม่หรือว่ารักตัวเองนะคะอารมณ์ประมาณนั้น ต่อมาค่ะ Chariot ค่ะ ปรับเท่าไหร่จูนเท่าไหร่ก็ยังยิ่งรู้สึกห่างออกไปเรื่อยๆนะคะ3ถ้วย แล้วก็ Emperor ค่ะ แต่กวางคิดว่าสิ่งที่ไพ่บอกขึ้นมานะคะ ถึงแม้คุณจะมีความแตกต่างคุณจะมีความเจ็บปวดนะคะ แต่ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อ เราก็ต้องเอาชนะเขาด้วยความอ่อนโยนของเราค่ะ นะ ความ กระชุ่มกระชวยเหรอ กวางจะใช้คำไหนดีอะ แรกเริ่มอะคุณเวลาตอนที่คุณเจอกันครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะคุณเป็นยังไงลองเอา personality อันนั้นน่ะออกมาดูเพราะวางเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ที่คบกันไปนานๆละปี2ปี ตัวตนมันจะเปลี่ยนไป มันจะไม่เหมือนตอนแรกที่แบบเจอหน้าเขาก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่โอ้ยมีความสุขจังเลยแค่ได้เห็นหน้าก็แฮปปี้แล้ว แต่พอ 2-3 ปีผ่านไป เห็นหน้าเรารู้สึกแบบ รำคาญอะหรือรู้สึกแบบเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย ลองดึงความรู้สึกตรงนั้นมาใหม่เนอะ ว่าคิดว่ามันก็น่าจะช่วยได้บ้างนะคะหรืออาจจะมีวิธีอื่นๆก็ได้นะ ตามสไตล์ของคุณก็ได้นะ บางคนเนี่ยนะคะที่ยังโสดอยู่เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าหมดเรี่ยวหมดแรงไปกับความรักเก่าๆไปแล้วนะคะ หมด แพชชั่น ไม่อยากที่จะมีโหยหาในเรื่องของความรักอีกอยากที่จะอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆแต่กวางบอกเลยค่ะที่ไพ่ขึ้นมาถ้าคนโสดนะมีโอกาสได้เจอรักใหม่นะ เป็นรักที่ดีเป็นคนที่ จะเข้ามาดูแลคุณนะคะเป็นผู้ใหญ่พอสมควรแหละ เข้ามาดูแลคุณนะแต่ว่ามันก็ต้องพยายามที่จะเรียนรู้ไปก่อนอย่าเพิ่งเทใจทุกๆคลิปเลยนะคะที่กวางพูดเนอะว่า พยายามเอาใจเอาไว้กับตัวเราก่อนอย่าเพิ่งเอาใจไปไว้กับเขานะคะคือคิดถึงเรามาก่อนลำดับแรก เพราะปกติเวลาเรารักใครเนาะ มักจะคิดถึงคนอื่นเขาลำดับแรก โดยที่ไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็ได้ใช่ไหมเอ่ย แต่ณตอนนี้เปลี่ยนใหม่ เราต้องอยู่ลำดับแรกคิดถึงเราไว้ก่อนฉันจะเป็นยังไงนะถ้าฉันคบกับคนนี้ฉันจะรู้สึกยังไงนะฉันจะไปรอดไหมนะ อารมณ์ประมาณนี้เนาะ โอเค นะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีกนะคะ1เหรียญค่ะไม่ต้องกลัวการเริ่มต้นใหม่ค่ะไพ่บอกว่าไม่ต้องกลัวการเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นใหม่ในที่นี้นะคะไม่ได้หมายถึงว่ากวางจะบอกให้คุณเลิกกับคนนี้นะ แล้วก็ คบคนใหม่นะไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่ในที่นี้บางทีก็คือคุณสองคนยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแต่ว่าพฤติกรรมบางอย่างของเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยน นะเมื่อก่อนอาจจะขี้ประชดประชันเนาะตามจิกโอ้โหก่นด่านะไม่ไว้หน้าเขาต่อหน้าเพื่อนเลยเงี้ย no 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 เปลี่ยนใหม่ค่ะพฤติกรรมมันต้องเปลี่ยนใหม่ก็คือเริ่มต้นกับตัวเราใหม่นะแล้วความสัมพันธ์นี้ก็จะเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งเนาะอันนี้เข้าใจตรงกันเนาะอ่ะส่วนของคนที่แบบ ปิดใจเนาะ นะก็มันก็น่าจะถึงเวลาพอสมควรแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าเยียวยาได้แล้วนะคะ ก็เปิดรับความรักใหม่ๆได้เลยค่ะเพราะว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ถ้าใครสายฝอก็มุ่งหน้าไปเลยค่ะนะคะนะอาจจะเจอได้จากการเดินทางหรือว่าจากเพื่อนๆนะคะมาดูต่อค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไรอีกนะคะ 1เหรียญ Page of Wands ค่ะ Page of Wands ก็คือการเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็3ดาบ เรื่องราวอะไรที่มัน toxic เจ็บปวดใจก็ต้องปล่อยทิ้งมันไปค่ะ เพราะว่าคนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือตัวเรา ถูกไหม เรายังไม่ลืม เรายังคิดอยู่ เขาไม่ได้เจ็บปวดอะไรหรอก เราเนี่ยแหละเจ็บ เพราะเรายังคิดอยู่ เรายัง พะวงเรื่องนั้นๆอยู่นะคะ นะ ต้องพยายามที่จะเยียวยาจิตใจตัวเอง แล้วก็ move on ผ่านมาให้ได้นะคะ เรื่องอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ตอบโจทย์แล้ว บางทีมันไม่จำเป็นต้องทนก็ได้นะ เราต้องรู้ limit เราต้องมี limit กับตัวเองด้วยค่ะ นะ ถ้าเราโดนทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันก็ถึงเวลาที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ เพราะมีทั้งไพ่เลข1เต็มหมด1ดาบ1ถ้วย1เหรียญ แต่ถ้าคุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันยังมี benefit อะไรอยู่ในเรื่องของความรู้สึกก็ได้ ในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของเงินทองที่มันจะต้องไปต่อ ก็ต้องคำนึงถึงตรงนั้นไปก่อน นะคะนะ ลองขอดูหน่อยค่ะว่าความคิดที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ5ไม้ค่ะ ทะเลาะกันบ่อยค่ะ เขาเบื่อกับการทะเลาะกันบ่อย King of Swords ค่ะ นิสัยเขากับคุณคล้ายๆกันค่ะนะคะ ต่างคนต่างเอาชนะกัน ต่างคนต่าง เหมือนยังไงอะ ไซโคอะ <laughs> เล่นสงครามประสาท ปั่นกันไป ปั่นกันมานะคะ เธอไม่โทร ฉันก็ไม่โทร เธอไม่คุย ฉันไม่คุย เดี๋ยวรอเธอคุยก่อน คุยเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวก็คุยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมัน ความรักมันไม่ใช่การงัดข้อกันเนี่ย ถ้าจะพูดอย่างนี้ก็จะน้ำเน่าเนอะ ความรักมันคือการเสียสละ ก็ถ้าอะไรยอมได้ก็ยอมไปนะคะนะ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันถึงขีดสุดแล้ว เราจะต้องเดินออกมาค่ะ นะคะ ถ้าปรับกันแล้ว แล้วปรับไม่ได้ ก็ต้องเดินออกมา ดูจากความคิดของเขาอะนะคะ เขาก็ยังคงรู้สึกน้อยใจนะคะ น้อยใจในตัวคุณ ไม่รู้ไปทำอะไรกันมาเนอะ แต่มีความรู้สึกน้อยใจ คุณรู้สึกโดดเดี่ยวจากเขา เขาก็รู้สึกโดดเดี่ยวจากคุณเช่นเดียวกันค่ะ นะ อันนี้ก็ต้องปรับกันจูนกันนะคะ ขอดูความรู้สึกหน่อยค่ะ เขารู้สึกว่าบางทีคุณไม่ชัดเจนกับเขาเลยนะคะ นะ อาจจะเป็นเรื่องของคำพูดก็ได้ เรื่องของสถานะก็ได้นะคะ มาดูต่อในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ดูจากไพ่แล้วนะคะ ไม่ได้มีไพ่ถ้วยขึ้น ดังนั้นมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากว่า เขามีคำว่ารักกับเรา แต่มันมีคำว่าอยากดูแล อยาก take care อยากใส่ใจให้ดีกว่าเดิม6เหรียญคือการอยากดูแลอยาก take care นะคะ นะมันจะเป็นอารมณ์นั้น เดี๋ยวเราไปดูข้อความต่อดีกว่าค่ะ มาดูข้อความในใจนะคะของเขาที่มีต่อคุณกันค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ ข้อความ คุณคือหนึ่งสิ่งในเรื่องไม่ใช่สิคุณคือหนึ่งใน สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขานะคะ เขาเป็นคนคุยไม่เก่งค่ะก็คิดว่า อย่างนั้นเช่นกันการที่เขาไม่คุยไม่พูดไม่ใช่ว่าเขาไม่รักนะ แต่การแสดงออกเขาอาจจะเป็นในรูปแบบอื่นๆก็ได้นะคะ มาดูต่อนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มานะมาดูต่อค่ะ คนเก่าๆของเขายังวนเวียนอยู่ในชีวิตเขาก็ซึ่งตรงกับที่กวางทำนายไปในช่วงแรกใช่ไหมเอ่ย บางทีคุณอาจจะไปเจอเรื่องเหล่านี้ค่ะว่าคนเก่าๆของเขาว่ายังวนเวียนอยู่ไม่รู้ด้วยเหตุประการใดแต่ว่ามันก็น่าอึดอัดสำหรับคนใหม่ นะคะดังนั้นน่ะเขาจะต้องชัดเจน แล้วก็ต้องทำอะไรที่มัน ดูแล้วให้เกียรติเรา นะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณกับเขาค่ะ ในครึ่งเดือนหลังนะคะใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะกวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยค่ะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย